ไปดูอีกหนึ่งเรื่องเรายังอยู่ในเรื่องของภาคการเกษตรกันนะครับ ใครที่ปลูกมะม่วงเองก็อาจจะเคยได้ยินกับด้วงงวงนะฮะที่ตอนนี้เนี่ยอาจจะไปแพร่กระจายหรือว่าระบาดกันในบางพื้นที่นะครับคุณผู้ชม ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขามีการรณรงค์ควบคุมและกำจัดด้วงงวงเจาะเมล็ดมะม่วงแก่เกษตรกรด้วยนะครับเพิ่มศักยภาพมะม่วงส่งออกนั่นเอง ซึ่งทางด้านของนายรับพิทัศน์ครับรองอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรก็ได้กล่าวนะครับบอกว่าผลผลิตทางการเกษตรของประเทศไทยเนี่ยมีศักยภาพการแข่งขันในตลาดต่างประเทศหลายชนิดด้วยกันหนึ่งในนั้นครับคุณผู้ชมนั่นก็คือการผลิตมะม่วงเพื่อการส่งออก โดยเกษตรกรผู้ปลูกมะม่วงเนี่ยสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ตลอดทั้งปีนะครับมีชนิดพันธุ์ที่หลากหลายรสชาติหอมหวานเป็นที่ชื่นชอบของผู้บริโภค แต่ในช่วงระหว่างปี 2561 จนมาถึงปี 2566 ครับ พบด้วงงวงนะฮะเจาะเมล็ดมะม่วงในมะม่วงที่ส่งออกไปยังสหรัฐเกาหลีนะฮะสาธารณรัฐเกาหลีเนี่ย 8 จังหวัดด้วยกันก็จะมีที่จังหวัดเชียงใหม่ กาฬสินธุ์ ชัยภูมิ ลำพูน ฉะเชิงเทรา พิษณุโลก พิจิตร และก็กำแพงเพชรนะครับผลผลิตมะม่วงเนี่ยถูกสั่งทำลายทิ้ง สร้างความเสียหายให้ผู้ประกอบการส่งออกเป็นอย่างมาก ส่งผลกระทบกับเกษตรกรผู้ปลูกมะม่วงของประเทศไทยโดยตรงเลยแหละครับ
ซึ่งจังหวัดกาฬสินธุ์ครับเป็นหนึ่งในจังหวัดที่มีการตรวจพบด้วงงวงเจาะเมล็ดมะม่วงนะครับในมะม่วงอบไอน้ำเพื่อการส่งออกตั้งแต่ปี 2565 ถึงปี 2566 จำนวน 14.47 ตันกรมส่งเสริมการเกษตรจึงจัดกิจกรรมรณรงค์สร้างการรับรู้แก่เกษตรกรมะม่วงไทยไร้ด้วงงวงครับเพื่อควบคุมและป้องกันกำจัดด้วงงวงเจาะเมล็ดมะม่วงขึ้นนะครับณแปลงใหญ่ผู้ปลูกและแปรรูปมะม่วงมหาชนกตำบลหนองหินหมู่ที่ 2 ตำบลหนองหินอำเภอหนองกรุงศรีเพื่อประชาสัมพันธ์ให้เกษตรกรครับรับรู้เรื่องด้วงงวงเจาะเมล็ดมะม่วงและแนวทางในการป้องกันกำจัดที่ถูกต้องเหมาะสมให้เกษตรกรเกิดความตระหนักในการติดตามเฝ้าระวังป้องกันการระบาดของด้วงงวงเจาะเมล็ดมะม่วงในแปลงปลูกของตนเองอย่างสม่ำเสมอและส่งเสริมให้เกษตรกรผู้ปลูกมะม่วงครับมีการจัดการแปลงปลูกที่ดีมีการป้องกันกำจัดด้วงงวงเจาะเมล็ดมะม่วงด้วยวิธีการผสมผสานและก็มีการใช้สารเคมีครับป้องกันกำจัดศัตรูพืชอย่างถูกต้องและก็ปลอดภัยกันด้วยนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะฮะทางด้านของเกษตรจังหวัดกาฬสินธุ์ก็บอกนะครับว่าปกติตอนนี้เองเนี่ยพื้นที่ของกาฬสินธุ์เขานะครับก็มีพื้นที่ปลูกมะม่วงเนี่ย 11,200 ไร่ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีครับที่เกษตรกรผู้ปลูกมะม่วงในจังหวัดกาฬสินธุ์จะได้เรียนรู้เรื่องการป้องกันและกำจัดด้วงงวงเจาะเมล็ดมะม่วงอย่างถูกวิธีถูกต้องตามหลักวิชาการโดยกรมส่งเสริมการเกษตรได้ร่วมกับกรมวิชาการเกษตรและภาคเอกชนในการให้ความรู้การป้องกันและกำจัดด้วงงวงเจาะเมล็ดมะม่วงเพื่อเป็นการทำการเกษตรนะครับนำความรู้ไปใช้ป้องกันความเสียหายจากด้วงงวงเจาะเมล็ดมะม่วงกันด้วยนะครับ
โอ้โห